ค่ะขอกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกทุกท่านเนาะค่ะมื้อนี้ก็ตามต่อเลขเชือกเนาะค่ะเข้ามาแล้วก็ฝากกด
ฮัลโหล
อาจารย์
ไลค์กดแชร์นมัสการค่
อ่า
นมัสการครับ
ะ
อ่าเป็นใจน้อยนี่
ค่ะเบิกทรัพย์ค่ะ ปูเป็นจังไดจ้าอันเลขเฮาอยู่ไปปู
แม่แม่ โอ้อยู่อันบุรีรัมย์เด้มันจะอยู่วัดเด้
โอ้ปูไปบุรีรัมย์บ่จ้า
นั่น
ปูไปเฮ็ดหยัง
เพราะงั้นนั่นปฏิบัติธรรมคนปฏิบัติ
โอ้ปู่ไปปริวาสเหรอครับ ดีไม่ไปหาปู่ที่วัดเนาะ
เนาะเป็นจังไดค่ะ ปูฝันดีบ่ค่ะ
มาได้สองมือมาได้สองมือแล้วโอ้ทบทวนไปแล้วทบทวนแล้ว
เอ๊ะ
ทบทวนใหม่แล้วทำแล้วดูแล้ว
เป็นยังไงปู่
เลขมันก็จะเป็นเลขไอ้ที่ว่าเลขมันนั่นเลขล่างจะเป็นหกสองนี่แหละเก้าสองนี่แหละ
เลขล่างบ่ปู
หกสองเก้าสอง
มันตัวเดิมนะมันเป็นเลขเป็นหกเลขไทยเป็นไทยเลขไทยนะเลขหนึ่งไทยนะ
ล่าง
ครับผม
เรียกมาเป็นล่างล่างหักสองมาเพื่อเป็นเอ้ามันจะออก มันจะเป็นเก้าศูนย์หกแล้วเก้าหกเก้าเก้าศูนย์เจ็ดเก้าศูนย์สองหมอเลยว่าอยู่มันมันมันหักเรียกทางออกวะ
ครับ
ปูเฮ็ดย่ำบ่จ้า
เสร็จแล้วไอ้มาแล้ว
มันสิมีเพิ่มบ่ปูเลขสามตัว
ทำแล้วทำแล้วจะเรียกสามตัวอันหมดแล้วหายใจสามบาทจะตัวเนี่ยซื้อไปแล้ว
<laughs> บัดนี้
นี่เก้าเก้าศูนย์เก้าศูนย์ซื้อไปแล้วหัวใจสามบาทสองบาทจะตัวเนี่ย
โอ้ตัวเก่าเนี่ย
เขาไม่ขายให้แล้วปู่
พอตัวว่าถามโอ้ยซื้อตัวใหม่เขาจะบอกขายก็ได้แต่ตัวมหาลัยเลยบางทีเก้าสามศูนย์จะซื้อได้หรือเปล่าล่ะเลยบอกเขาไปออกตามช่องดูตามช่องกันละเลยบางทีโตมาโอ้ยหนูทุกข์มันยากมันซื้อได้ไหมล่ะมันทุกข์ยากมีคนทุกข์มาโทรมาหาเนี่ยเรา
ค่ะ
ซื้อไปเก้าสามศูนย์เก้าสองเก้าสามศูนย์เก้าเก้าสามศูนย์เก้าหกสามศูนย์เนี่ยซื้อไปซื้อไม่ได้ก็แต่ทำไปแล้วล่ะทำไปแล้วทำไอ้หางไปแล้วนี่ทำดูลองดูแล้วสุดท้ายนี่ มันเป็นเก้าเหมือนกันเลยหกกับเก้าตัวกันเนาะศูนย์เหมือนกัน
จ้า
ครับผม
แต่ว่าจะตัดทิ้งเลยหกศูนย์จะตัดทิ้งแต่ตัวตัวเนี่ยมันออกเหมือนเดิมมันละ
ออกเหมือนเดิมเหรอครับปู่
เออใช่ใช่ดูแล้วทำแล้วทำทำถึงตีเที่ยงคืนแล้วทำเลย
ปาด
จากสองทุ่มเที่ยงคืนทำไปเรื่อยออกเหมือนเดิมเลยเหมือนเดิม
เฮ็ด เฮ็ดฮอดเที่ยงคืน
แต่มันจะสุดท้ายมันจะมาหัก มันมาหักหางอะไรหักหางปุ๊บโอ้โหทีเดียวออกมันมันอยู่ออกเก้าศูนย์เจ็ดก็วันเป็นเลขเจ็ดเป็นเลขเจ็ดมั้งนี่วะ
ตัวกันบ่ปู่
ดูกันมาเลยตอนตกเราไปเก้าศูนย์เก้าศูนย์เจ็ดแล้วก็หกสอง
เก้าศูนย์เจ็ดกับหกสองนี่คือฟันธงใช่ไหมครับปู่
ตอนตรงหกสองเก้าสองหกสองคือคือว่าหกสองสำหรับคนที่เบิ่งเบิ่งเบิ่งว่าเป็นนาคนที่โทรมาถามนะหลวงปู่มันมาหลวงปู่เรียกด้วยเก้าตัวกันนั่นนะครับบอกเป็นอย่างอยู่หรอก
อืม
มีแต่คนโทรถามติปู่ คือได้เพิ่มมาเก้าศูนย์เจ็ด
โอ้ยเลยว่า เก้าศูนย์เจ็ดแล้วก็หกสอง
อื
หกสอง
ม
ตัวเน้น
เก้าศูนย์เจ็ดกับหกสอง
บัดนี้ เก้าสามศูนย์เอาคือเก่า
สรุปสรุปแล้วสรุปแล้วสรุปแล้ว เก้าสามศูนย์นี่คือคนเขาโทรมาแล้วโอ้ยตกวันนี้มันเก้าสามศูนย์มันซื้อไม่ได้นะ
มันอั้นเหรอครับปู่
ตามข่าวอั้นแล้วนะเจ้ามือไม่อั้นแล้วนะเดี๋ยวเขาไปจะมือว่าโอ้ยฟ้อไปที่เราหาคนอั้นไปแล้วได้สองบาทได้สามบาท
โอ
เขาก็เลยไม่อยากซื้อเขาไม่อยากซื้อมันอั้นไปแล้วเนี่ย
้
โอ้อั้นหมดแล้ว
ครับเป็นนั่นแล้ว
จนซื้อบ่ได้
เจ้ามือเขาว่าอยากกันเขาว่าอยากกันขายแล้ว
ครับ กู
เจ้ามือบ่อยากขาย
เจ้ามือไม่อยากขายแล้วเหรอครับ ปู่
เขาอยากขายแล้วมันอั้นแต่เขาบอกว่าซื้อมันก็ไม่เต็มราคานะ
ก็เลยเปลี่ยนมาเป็นเก้าศูนย์เจ็ดเหรอครับปู่
ก็เลยว่ามันไม่แน่นะมันไม่มันไม่แน่บางทีอาจจะซื้อได้ แต่บางทีอ่ะอาจลองกันไม่ดูตัวกันดูเก้าสิบเจ็ดดู
อ๋อ กันคือเก้าศูนย์เจ็ด
เก้าสิบเจ็ดตัวเดียวนี่แหละเจ็ดถึงเก้านี่แหละ
อ๋อเจ็ดศูนย์เก้า
ป้องกันเบิ่งเนาะ
ไปที่นี่โซ่อะไรก็ถือแต่บอกเขามาแต่โทรโทรมาโน่นโทรมากำแพงเพชรเก้าศูนย์เจ็ดลองกันดูนะเออถ้าถูกมาเลยขับรถมาเลย
กันเนาะ
ขับรถมาโลดบ่ปู่
ไปตามทาง
โอ้อันนี้สัมภาษณ์สดๆนะครับผมกับปูนิคมนะครับ
ก็เลย
ปู่
ปูคม
บอกตัวกันเขาว่าไว้น่ะทำแล้ว
ปู่ไปบุรีรัมย์บ่
แต่ว่า แต่ว่างวดนี้ทำแล้วแต่มันมายุบนี่เขาเอาเราเส้นใหม่ให้อยู่
เชือกเส้นใหม่มาหรือยังครับปู
ตอนนี้ส่งมาถึงว่าสลัดแต่ยังแต่ยังไม่ให้เปิด แต่มันให้ทำ
โอ้แสดงว่าเชือกเส้นใหม่มาแล้วเนาะ
อืมมีมีมีเส้นใหม่อีกบ่ปู่
เป็นที่นี่ไม่ได้เป็นผู้หญิง
โอ
เป็นผู้หญิง
้
มาจอรอคิวแล้วเนาะจ้ะ
เพราะว่ามาจากกัน เออเป็นเป็นน้องคนส่งมาจากภูเก็ต
โอ
โอ้
้
เชือก
คือมื้อนี้บอก FC เลยถ้าเก้าสามศูนย์สามหกศูนย์อีหยังก็สร้างมันอันเนาะให้ให้ลองไว้เก้าศูนย์เจ็ดบ่ปู่
ไอ้คนซื้อทันก็ทันไปแต่คนซื้อไม่ทันมาถามเรานะเราบอกตัวเดิมไปใช่ป่ะบอกตัวเดิมไปว่ามันซื้ออะไรปะล่ะซื้ออะไรไม่ได้ซื้อหรอกตัวละสามบาทหรอก
ค่ะ
ครับ
ได้ตัวละสามพัน <laughs> เขาบ่ขายเลยบ่ปู่
ปฏิมาโทษผู้บอกมันได้ว่ากันนะ
มันดังเนาะ
เลยว่าเอามันทำแล้วนะมันเหมือนกันแหละเรียกศูนย์เรียกหกศูนย์เก้าศูนย์เนี่ยมันมีตัวเดียวหนึ่งพันไม่ขาดสองตัวเนี่ยแหละเหมือนเดิมแหละมันจะออก
ครับ
อืม
เด็กทิ้งน่ะแล้วเอาเลยเอางี้สุดท้ายมันเหมือนเลขสองเนี่ยตัวเนี่ยตัวสุดท้ายเนี่ย
ตัวสุดท้าย
เก้าศูนย์เจ็ด
เก้าศูนย์เจ็ดหนีอั้นเหรอครับปู
เก้าศูนย์เจ็ดแทงมาเลย ตัวรอง
อืมตัวรองนะครับผมเป็นตัวรองเนาะเก้าศูนย์เจ็ด
เออกับหกสอง
หกสอง
กับ กับหกสอง
หกสองนี่เฮ็ดจักเทื่อละปู่
หกสองกับทีมจากตัวเดียวเลยนะห้องตะครับตัวเอา
ค่ะ มันสีแขนกว่ากันเนาะเพราะว่าหกสองนี่มาล่างบ่ปู่
ล่างกี่ล่างเลย
ตีรางเลยหกสองเฮ็ดหลายเทื่อแล้วบ่ปู่หกสองนี่
หกสองกับมาแต่ฝุ่นไม่ต้องเข้าที่เดือดก็ได้เบิ่งบอกคือมาเอาโมตัวเอง
มา โอ้ เฮาเบิ่งบ่ออกซื่อๆเนาะ
เนี่ย
มาแต่ต่องวด มันเป็นคือเลขเจ็ดกระปองเนาะปู่
มันหลายตัวจังอย่างว่าพี่หลายตัวมาโอ้คนฝึกกับฝึกหมดดอกบอกเลยตรงๆเลยปูมันบอกตรงไปแล้วที่เดียวตัวเดียวเด็กๆกันตัวล้าปีมันอยู่หลายตัวนะ
อืมอืมปีนเอาเนาะ
แต่เรากลับตัวนี้มาให้เก้าก็หกตัวนั้นนั่นแหละถ้าตัวเดียวแต่ปูถ้าเก้าก็หกตัวนั้นนั่นละมาสนอง
เออ มันก็ตัวเดียวกัน
กลับหัวลงมันว่าเก้ากับหกเดียววันนี้วันนี้ปูด้วยว่า ถ้าลองไว้เราหกสองไม่ได้ปุ๊บเนี่ยถ้าไม่พอใจก็คือเอาไม่ใช่แต่ว่าจะว่าหลายตัวเด้อเอาเลขที่หกไว้นะเห็นไหม
อืมเอาตัวใดก็ปู่
อือหือ
ที่หกมันต้องออกออกที่เจ็ดแต่บางที่เอาที่หกไว้นะที่หกก็บอกออกที่เจ็ดเนาะ
เอาสิบหกไว้แน่
สิบหกนี่ให้ลงไว้นำบ่ปู่
เอาที่หกไปเลยตัวเดียวดอกโกโลนั่น
โอ้โคโลตัวเดียวไว้เลยเนาะหกสองกับหกหนึ่ง
ว่าถือเจ้ามือแล้วก็ซื้อน่ะฮะ
ค่ะ
บ่ได้ให้เจ้ามือแล้วบ่ได้
จ้า
มาเดี๋ยว
หกหนึ่งนี่ปู่ปล่อยแต่มืออันเฮ็ดมือแรกพุ่นเด้
ใช่
สิบหกหกสิบเอ็ดมือปล่อยขันน้ำมนต์มือแรกเลยเด้
ปล่อยกัน
แล้วเก้าศูนย์เจ็ดนี่คือลองไว้เหรอครับ ปู่
แม่งก็เพิ่งเจ็ดไปลองมาเพราะว่าคนที่เขาซื้อมามันซื้อไม่ได้กันเลย
มัน อืมมันอันน่ะ
โอ
เพื่ออยากชื่อนอเลขกันตัวละสามบาท
้ ครับ
อืมอันฟ้าเลยเนาะปู่เนาะดังแฮงดังทั่วประเทศเลยเนาะปู่
ดังทะลุฟ้า
โอ
ดังทะลุ้ฟ้า
คักอีหลีจนบ่มีหม่องสิดังเนาะจ้า
พอวันนี้ก็สิพูดแล้วไปอยู่ในคำมาละ
ไปอยู่ในถ้ำเนาะปู่มาอยู่ร้านแม่เบิกทรัพย์ก็ได้นี่
เอ้ย ดังทะลุฟ้าเลยนะปู่เนาะปู่จะกลับมาวันไหนครับ
บอกวันนี้ก็ไปอยู่ทำมาเด้อบอกจะที่เด้อไปอยู่ทำมาละตามหาเอา
ตามหาเอาที่ปู่สิไปอยู่ไสก็ค่ะ
ทำมาแล้ว
โอ้จะไปอยู่ถ้ำเลยนะครับ ปู่
เออ
เขาจะตามหาเจอไหมครับนี่
เพิ่มเลขกัน
ยันตัวมือเขาน้ำหา
โอ้ยันเจ้ามือเขานำหา
สิบหกนะปู่
แสดงว่าสามเก้าศูนย์นี่คือซื้อไม่ได้แล้วใช่ไหมครับ ปู่
ซื้อมาแล้วซื้อมาแล้ว
ก็คือว่า
ปั้นหมดแล้วบุรีรัมย์ก็มีระรองก็มีหมดแล้วเดี๋ยวปั้นหมดแล้ว
สิบหกซื้อได้บ่
ตัวรองก็คือเก้าศูนย์เจ็ด
แล้วคนมาโอ้ยแล้วคนมาอ่างกับข้าวมันกูว่าจะถือว่าถือที่เด็กยังกันหรอก
โอ
อ้
พือจะถือคนแต่พอว่าแต่เขาบอกเป็น
ม
อืม
ครับ
เออ
โอ้นี่นะครับผม
อ่าขอให้มีโชคทุกคนนะ
ครับปู
สิบหกกันไว้เนาะปู่
เจอกันภาคสอง
เจออะไรนะปู
เจอกันภาคสอง
เจอกันภาคสอง โอ้
อ่าโชคโชค
เห็นไหม โอปอ
ครับเป็น
โชคโชค
เห็นบ่
แนวทางนะครับผมเป็นแนวทางปู่เนาะ
อ่า
ครับ ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับอ๋อเดี๋ยวเราดูเบิกทรัพย์
จ้ะ
นี่นะครับ
ชัดไหมน่ะ
ชัดอยู่ชัดอยู่ครับ
ถ่ายรูปไว้หน่อย
อ่านี่นะครับผม
ถ่ายรูปให้หน่อยโอปอ
เป็นแนวทางเท่านั้นนะครับ
แต่จะส่งให้ FC ดูเนาะค่ะ เพิ่นกะฟันมาสิบหกกับหกสองลางหนึ่งหกกับหกสองลางเนาะค่ะเนาะกับเพิ่มมาเก้าศูนย์เจ็ดนะคะ
ครับผม ครับ คือหนีอั้นชุดหนีอั้นเนาะ
เราว่ามันคือเลขเจ็ดกับปองเราว่าแหม
ครับ
กับบ่แน่เด้เนาะ
อ๋อ
เฉพาะเราโทรมาแต่เมื่อคืนเนาะ
ครับผม
ปู่ไม่อยู่วัดนะคะ FC หนีไปอยู่บุรีรัมย์แล้ว
คือเข้าป่า
เออ มันดังหลายเพิ่นว่าคนไปหาหลายๆเพิ่นว่า
อ่า แต่เชือกเส้นใหม่เนี่ยมาแล้วนะครับ
จ้า
เอาขอบคุณเบิกทรัพย์ครับ ขอบคุณสำหรับแนวทาง
เห็นไหมชัดไหมล่ะ
ชัดเจนครับผม
ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับ ขอบคุณครับสำหรับแนวทางเนาะ FC เนาะด่วนๆนะครับ ใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟัง